จูนเมียหนุ่มกะลา เผยความจริงสุดเจ็บปวด รู้เรื่องมือที่ 3 ตั้งแต่ลูก 9 เดือน ทนายความของจูน เมียหนุ่มกะลา เผยความจริงสุดเจ็บปวด รู้เรื่องมือที่ 3 ของสามี ตั้งแต่ลูกเพิ่งอายุได้ 9 เดือน จากกรณีกระแสข่าวลือว่านักร้องเสียงนุ่ม พาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่น ทับรอยเมียหลวง หลังจากนั้นได้มีชาวเน็ตแห่โยงไปที่หนุ่มกะลา นอกจากนี้ยังไปย้อนดูโพสต์คุณจูน ภรรยาของหนุ่มกะลา พบว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอยู่เป็นระยะ เมื่อคืนนี้ทางด้านหนุ่มกะลาได้ไลฟ์สดชี้แจงข่าวลือมีเมียน้อยผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้น ขอน้อมรับความผิดทั้งหมด สถานะกับครอบครัวในตอนนี้ แยกกับภรรยามา 2 ปี มีการพูดคุยเรื่องหย่า ล่าสุดเมื่อ 2 วันที่แล้ว ภายในสิ้นเดือนนี้จะเคลียร์ แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดอื่นๆ เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้ภรรยา 100% ส่วนเรื่องลูกที่ผ่านมามีเวลาว่างจากงานก็ไปเจอตลอด และจากนี้พร้อมจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ทนายพัฒน์ทนายความของจูน ภรรยาของหนุ่มกะลา ได้ให้สัมภาษณ์ว่าคุณจูนติดต่อมาหาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปรึกษาเรื่องการฟ้องร้องมือที่ 3 เจ็บปวดถึงกับไปพบจิตแพทย์ โดยทางด้านทนายความของจูนได้เล่าว่า คุณจูนรู้เรื่องมือที่ 3 เข้ามาในครอบครัว ตั้งแต่ลูกสาวอายุได้ 9 เดือน ตอนนั้นระแคะระคายทราบมานาน แต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจน ล่าสุดที่เห็นเป็นข่าวก็ชัดเจนว่าเป็นคนคนเดียวกัน ประกอบกับแฟนคลับของหนุ่มกะลาที่ส่งหลักฐานมา บุคคลที่ 3 ที่ไปคอนเสิร์ตทุกครั้งที่จูนไม่ได้ไป ส่วนที่บอกว่าแยกกันอยู่ 2 ปี จริงๆก็คือแยกกันอยู่ แต่ก็ยังติดต่อพูดคุยกันในฐานะพ่อแม่และลูก